จะเอยาย แก้วจ๋า สวัสดียามเช้าค่ะทุกๆคน มาแอบดูคุณยายเรานะคะ มาเที่ยวป่าตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่6 โมง ยายชินแล้วค่ะ มาทุกวัน อร่อยใช่ไหมคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ก็ มาอยู่กับคุณยายคำแก้วนะคะวันนี้บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะ พาคุณยายมาเที่ยวป่าแต่เช้านะคะ ตั้งแต่6 โมงเช้า คุณยายมาบ่อยนะคะ ไม่กลัวป่าแล้วนะคะ ชินแล้ว คุณยายเดินทานหญ้าอย่างอร่อยเลย อร่อยใช่ไหมคะยายจ๋าโอ้อร่อยอร่อย กินเลยค่ะกินเลย เดี๋ยวสายๆจะมารับเด้อ เดี๋ยวไปล้างตาด้วย ลมโชยๆลมแรงๆค่ะ น้ำตายายจะไหล ก็จะได้เอายายไปทายา ล้างตายอดตา โอ้โห คุณยายชอบมากเลยนะคะหญ้าอ่อนๆสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้กินไปกินไป วันแรกที่เอายายมานะคะ ยายจะกลัว ยายจะเหงานะคะ เห็นยายอูเดินมานี่จะเดินมารับเลยนะคะ กลัว ชวนยายอูกลับบ้าน แต่วันนี้ไม่เป็นไรนะคะ มาหลายวันแล้วชินแล้วนะคะ ชินแล้วคุณยายชินแล้วอยู่ป่า อยู่แบบธรรมชาติหน่อยนะลูกเนาะเดี๋ยวสายๆไปรับออเดอร์แม่ๆผู้ใหญ่ใจดีกันนะคะ หลับตาพริ้มเลยอร่อยใช่ไหม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณยายคำแก้วนะคะ อยู่ในป่าชั่วโมง คุณยายมาตั้งแต่6 โมงเช้านะคุณยายจะทาน มาพาคุณยายมายื่น เล่นนะคะยืดเส้นยืดสาย ส่วนแม่วารีเราก็หาพามาไม่ได้ค่ะทำพามาก็ ต้นไม้ขนาดนี้นะคะ นางก็จะชนหักหมดนะคะ ไม่มีคนเฝ้าค่ะ คุณตาไปตัดหญ้า เอาแม่คำแก้วมาเชือกเดียวนะคะ พายายมาเล่นหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่มั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมาปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ